โอเคมาต่อ มัวแต่ ก้มหน้าก้มตาไม่ได้ดูเวลา ก็ประมาณนี้แหละนะ ฟืมข้าวฟ่างนะคะ สีตะกอ นะคะ ก็สวยดี <laughs> เบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังเขามีน้ำหนักนะคะผ้าตัวนี้ เป็นผืนนี้สวยนะคะไม่มีตำหนิสักจุดเลย โอเค เนี่ยไม่ได้หิ้วต้องแต่งเนี่ยตัดออกก่อน แดดออกยังหนาวเลยค่ะยังไม่ถอดถุงเท้าเลยคุณสุ ตัวนี้ สวยมากๆค่ะช่วงนั้นคุณสุขาดไปเห็นไหมคะ ฟืมแดงยกดอกทองนะคะ ดูลายเขาค่ะ ตัดออกมาเป็นคุณหญิงทันที คุณหญิงคุณนาย <laughs> คุณหญิงคุณนายทันทีนะคะตัดออกมาเป็นคุณหญิงคุณนายทันที ดูสิคะสวยแค่ไหน เสร็จได้เดี๋ยวค่อยตัดนะคะ เสร็จได้ สวยเนาะ เรียบแนบกับตัวเรานะคะ250 บาทค่ะ สีพื้นส่งฟรีนะคะ ตัวนี้สี ข้างนะคะ สีแดง แดงอมม่วงอมน้ำตาลอะไรที่สุพูดให้ฟังนะคะ สีอะไรก็ไม่รู้นะ คะ สีบอกยากอะตัวนี้ มันม่วงนิดๆนะ เอาไปตัดดูเอาอัดผ้ากาวหรือไม่ก็เย็บผืนให้คุณแม่นะคะให้ของขวัญคุณแม่ เป็นลายไทยนะคะฝ้ายยกดอกสุโขทัยเขาจะสวยแล้วเขาผ้าเขาก็จะเย็นเวลาใส่ก็จะสบายนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ น้ำตาลทองนะคะ น้ำตาลทอง สวยมาก รู้สึกเพิ่งแกะออกจากห่อนะคะ มันอยู่ในห่อ ขี้ได้เยอะจัง <laughs> เพิ่งแกะค่ะก็เลยมีแต่ขี้ได้ ขี้ได้เต็มเลย ไม่ได้ดูนะคะ แต่ขี้ได้ห้อยต้องเต้งต้องเต้งอยู่นี่นะนะคะ จะตัดหน่อยนะสำคัญ เพิ่งออกจากถุง กลิ่นเจ๊กยังอยู่เลย ขอบคุณสำหรับคำ เห็นใจคุณสุนะคะ คุณสุไม่คิดมากหรอกค่ะไม่เป็นไรนอนหลับเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเขาพูดอะเขาบอกว่า คนที่ให้เงิน กู้ปล่อยเงินดอกอะ คือลูกหนี้เขานอนหลับแต่เจ้าหนี้นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับเพราะอะไร คิดไง เขาจะคืนกูไหมน้อ <laughs> ตัวนี้สีม่วงค่ะม่วงเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ก็สวยดีเนาะ คิดว่าเอ๊ะเขาจะคืนเราไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ มาเนี่ยนะคะ คนโทรมาต้องปิดก่อนค่ะเพราะว่าอัดอยู่ นะคะสีม่วงค่ะ ม่วงแต่มีคาดตรงบนนะคะ ตรงเอวเป็นม่วงมัสตาร์ดเป็นสีม่วงแล้วสีแล้วมีสีมัสตาร์ดอยู่ข้างบนนะคะ โอเคก็ถือว่าสวยนะคะถือว่าสวยเนาะ ตัวนี้เป็นม่วงนะคะเดี๋ยวขอปฏิเสธในการรับหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงค่ะ เป็นม่วงลายไทย นะคะ สวยมากเนาะ สีม่วงนี่สวยเนาะ เราเป็นผู้สูงวัยแล้วนะคะใส่ลายไทยๆก็ออกมาดูเรียบร้อยดีนะคะไม่ว่าจะสีอะไรก็ดูเรียบร้อยนะคะ ดูเรียบร้อยดีเนาะ ดูเรียบร้อยดี พูดถึงคุณสุก็อยากได้ทุกผืนนั่นแหละค่ะ แต่ช่างเขาไม่ว่างตัดให้คุณสุตัดให้แต่ลูกค้า ที่นั่นหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นลายดอกจิกดอกพิกุลนะคะดอกพิกุลตัวเหลืองทองนี่ก็ยังอยู่นะคะ ตัวนี้คุณสุ มีตำหนิอยู่นิดนึงตรงนี้ นี่เห็นไหมคะนิดนึงนี่คุณสุขาย220 บาทนะคะ ลดให้30 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคุณสุขายไปมี2ตัวใช่ไหมคะที่มีตำหนิ โอเค ตัวนี้ก็ตัว และ3ผืนนะคะ ดอกจิกดอกไอพิกุลเหลือ3ผืน เหลือเหลืองทองแล้วก็เหลือฟ้าน้ำทะเลนะคะ เหลือน้ำทะเลนะคะ เหลือฟ้าน้ำทะเลนะคะ เหลือฟ้าน้ำทะเลค่ะดอกพิกุลนะคะ เหลือแค่นี้ค่ะ ไม่มีอีกแล้วไม่มีมาอีกแล้ว นะคะ ฟ้าน้ำทะเล แล้วก็เหลืองทองนะคะตัวเหลืองทองมีตำหนิคุณสุก็ ลดให้นะคะ ลดให้เหลือ220นะคะตัวนี้250เนาะ ซื้อค่ากันไปแล้วก็ตัวนี้นะคะ สีแดงสีน้ำตาลแดงนะคะน้ำตาลแดงน้ำตาลข้างอะไรเงี้ย ยกดอกครีมนะคะ ผืนนี้ นะคะ เหลือแค่นี้ค่ะ สุส่งฟรีให้นะคะ4ผืนคุณสุส่งฟรีให้นะคะ1,000ได้ตั้ง4ผืน ถ้าเอาผืนที่คุณสุลดก็ไม่ถึง1,000เห็นไหมคะ โอเคหมดแล้วค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ หมด <laughs> เหลือ3ผืน เหลือ3สี3ผืนนะคะ3สี3ผืน ดอกจิกนะคะดอกจิกเนาะ สุ เดี๋ยว3ผืนนะคะ แค่นี้3สีนะคะ ขาย250นะมีผืนเหลืองทอง น้ำตาลทองคุณสุขาย220เพราะว่ามีตำหนินะตำหนินิดหนึ่งไปตัดรู้สึกเหมือนมีไข้เลยเดี๋ยวต้องทานยา <laughs> เมื่อกี้จามเมื่อกี้มีน้ำมูกก็แปลว่าไม่ค่อยสบายนะคะ เดี๋ยวดูว่าเป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องงานถักนะคะ ดูเสื้อสีส้มของคุณสุว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ คุณสุกำลังเก็บชายเสื้ออยู่นะคะ กำลังทำชายเสื้ออยู่นะคะ กำลัง เลข2แถวค่ะนะคะเลข2แถวนะคะ ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะคะเดี๋ยววันนี้จะทำแขนกับคอนะคะ ทำแขนกับคอ ไปเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจะได้ใส่พรุ่งนี้ไม่รู้จะคงเสร็จไม่ทันหรอกค่ะ ลูกค้าที่ สั่งตัวอก46 47กาสลองนะคะ46 47นะคะ กาสลองเนาะ สุดทำ10แขน8นะคะ หน้า10แขน8นะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก กาสลองนะคะ หน้า10หน้า10แขน8ค่ะหน้า10แขน8นะคะ หน้า10แขน8เนาะ โอเค ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ก็ทำไปเรื่อยๆแต่ก็เสร็จนะคะไม่ใช่ไม่เสร็จเสร็จ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะรอหน่อยแล้วกัน ไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของมนุษย์หรือของสุมาลาก็ไม่รู้ <laughs> สุก็ดูความผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่ามันมีผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่มีอะไรที่จะทำให้เรา ทำไม่ได้หรอกค่ะเพียงแต่ว่า เราจะ มีความพยายามแค่ไหนนะคะ เราต้องลองผิดลองถูกนะคะเดี๋ยวก็เจ๋งเองนะคะ ลองผิดลองถูกเดี๋ยวก็เจ๋งเองนะคะ แยกแขน ก็จะลองถ้าเราไม่ใส่ marker ตรงแยกแขนส่วนมากคนจะลืมหลงนะคะ จะถักหลงนะคะเพราะว่ามันแค่5แฉกกับ3แฉกแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่จริงๆ ตัวใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวไงคุณสุ ขอพักไปทานยาก่อนรู้สึกไม่ค่อยสบาย จามเชยเชยเดี๋ยวจามติดโควิดเพื่อนๆละ นะคะ สังขารก็ประมาณนี้นะคะเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานะคะวันเมื่อวานดีวันนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะจดหมายเหตุก็คือจดหมายเหตุก็เตือนเราตลอดเวลานะคะว่าคุณอย่าประมาทในชีวิตเนาะ <laughs> ผมก็งอกฟันก็หลออะไรอย่างเงี้ยนะคะสังขารเหี่ยวผิวหนังเหี่ยวนะคะทุกอย่างก็อย่าประมาทกับชีวิตเนาะงั้นคุณสุก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ นะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคุณสุตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะธรรมรักษาค่ะสวัสดีค่ะ